สวัสดีค่ะ คุณยายจูลี่มีสาระค่ะ ยังยังวนเวียนอยู่กับเรื่องเสบียงอาหารเนาะเพราะว่าวันก่อนก็ไปซื้อมาไปเตรียมมาแล้วก็ตั้งใจว่าจะมาทำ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 แล้วก็เก็บเก็บเก็บเอาไว้เผื่อแบบไม่อยากออกไปข้างนอกก็จะได้มีเสบียงอาหารกินนะคะโอเควันนี้ยายจูลี่จะมาทำอะไรวันนี้ยายจูลี่จะมาทำกระดูกหมูตุ๋นขิง เนาะอันนี้ก็ ทำแล้วก็เก็บเอาไว้ก็กินได้หลายมื้อพอสมควรนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ ส่วนผสม นะคะ ส่วนผสมก็จะมี กระดูกหมูซี่โครงหมู เนาะอันนี้ล้างนะ ทำไมต้องล้างล้างเพื่อจะเอา เอาเลือดแดงๆเอาอะไร ออกเวลาไม่งั้นเราต้มเนี่ยถ้าเราต้มไปปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะขุ่นถ้าเราไม่ล้างนะก็ล้างหน่อยเอาพวกเลือดแดงๆเอาเศษเศษอะไรของเขาเนี่ยออกนะเวลาต้มแล้วน้ำจะได้ใสแล้วก็มีขิงค่ะเห็นไหมเห็นขิงขิงหั่นซอยเองนะยายจูลี่จะไม่ไปซื้อหิขิงซอยสำเร็จมาใช้นะคะซื้อมาเป็นแง่งๆละค่ะ ซื้อมาเป็นแง่งๆแบบนี้แล้วก็มาซอยเองเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าขิงซอยตามตลาดเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาล้างหรือเปล่านะแต่ยายจูลี่เนี่ยซื้อมาเป็นแง่งๆแล้วก็ล้าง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 ก่อนที่จะมาอ่าซอยหั่นฝอยเนาะหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้แล้วก็มีหอมใหญ่ค่ะหอมใหญ่จะหั่นเชฟไหนก็ได้หั่นสี่เหลี่ยมหั่นยาวหั่นอะไรก็ได้เพราะว่าเราจะเอาไปตุ๋น นะคะอ่าแล้วก็ยังมี พริกไทยเนาะใส่เยอะๆยายชอบพริกไทยแล้วก็มีกระเทียมเจียวค่ะแล้วก็มี อ่าอะไรนะเต้าเจี้ยว พริกไทย เออไม่ใช่น้ำตาเออเมื่อกี้นี้พ่อที อันนี้พริกไทยอยู่นี่หยิบขวดผิดพริกไทย แล้วก็น้ำตาลนะน้ำตาลเนี่ยไม่เยอะหรอกค่ะนี่เหลือนิดเดียวเองเพราะใช้อ่านิดเดียวไม่เยอะเอาแค่ให้ให้กลมกล่อมเท่านั้นเองเราไม่เน้นหวานเราเน้นกลมกล่อมเพราะว่าอาหารทุกชนิดของยายจูลี่จะไม่ใส่ผงชูรส เลย แล้วถ้าใครสังเกตเวลายายจูลี่ทำกับข้าวสังเกตไหมคะว่ายายจูลี่ไม่ใช้น้ำมันหอย น้ำมันหอยยายจูลี่ใช้เฉพาะ ผัดผักเท่านั้น ยายจูลี่จะไม่ใช้น้ำมันหอยทำแกงจืดไม่ใช้น้ำมันหอยทำอย่างอื่นเพราะว่าน้ำมันหอยเนี่ยเวลาเราใส่ลงไปในอาหารเนี่ยมันจะทำให้อาหารทุกชนิดรสชาติเดียวกันหมด เนาะเพราะยายจูลี่อยากได้รสชาติอย่าง หมูตุ๋นขิงเนี่ยยายจูลี่ก็อยากได้รสชาติที่มันเป็นของมันอยากได้รสชาติเต้าเจี้ยวอยากได้รสชาติขิงอะไรอย่างเงี้ย น้ำมันหอยจะไม่ใส่เนาะ แม่บ้านบางบางบ้านเนาะทำทุกอย่างใส่น้ำมันหอยหมดเลยแต่ก็แล้วแต่ค่ะนะคะสูตรใครสูตรมันใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแต่ว่ายายจูลี่ไม่ใช้น้ำมันหอย น้ำมันหอยเนี่ยใช้สำหรับผัดน้ำมันหอยเมนูผัดน้ำมันหอยเท่านั้นนะโอเคอันนี้คือส่วนผสมค่ะก็มีกระดูกหมูมีขิงหั่นฝอยมี ต้นหัวหอมค่ะหัวหอมหั่น มีพริกไทยมีกระเทียมเจียว มีเต้าเจี้ยวมีน้ำตาลนิดหน่อย ไปดูวิธีทำค่ะ อ่าวิธีทำค่ะก็เอาหม้อตั้งน้ำเห็นไหมคะว่ายายจูลี่ใส่น้ำเยอะใส่น้ำเยอะค่ะเพราะว่าเราจะใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็เคี่ยวเขาเอาไว้นานพอสมควรเพราะว่ายายจูลี่ชอบให้กระดูกหมูเนี่ย เปื่อยนุ่มๆแบบเข้าปากแล้วละลายเลย เนาะอ่ะเอาหม้อค่ะตั้งน้ำนะใส่น้ำตั้งไฟค่ะเปิดไฟ เนาะก็อย่างที่ยายจูลี่บอกค่ะใช้ไฟอ่อนนะไฟอ่อนค่ะ วิธีทำง่ายมากใส่ทุกอย่างที่ยายจูลี่บอกไปส่วนผสมทุกอย่างใส่เลยค่ะเปิดไฟอ่อนอ่ะใส่กระดูกหมูเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย นะกระดูกหมูเสร็จใส่อะไรใส่ขิงกับหัวหอมค่ะ ใส่ขิง ใส่หัวหอมลงไปเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างไปเลยค่ะไม่ต้องรอน้ำเดือดนะคะใส่ลงไปเลยค่ะแต่ว่า เน้นไฟอ่อนนะคะเน้นไฟอ่อน อ่าเสร็จแล้ว ใส่ เต้าเจี้ยว อ่า เต้าเจี้ยวเนี่ยใส่ไปก่อนเราจะไม่ใส่ซีอิ๊วนะคะยังไม่ใส่ซีอิ๊วนะเดี๋ยวยายจะบอกเหตุผลค่ะเราใส่เต้าเจี้ยวลงไปก่อนเลย นะคะ อ่ะเต้าเจี้ยว เราก็ใส่ไปให้เต้าใส่ไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้วพอเขาสุกแล้วเราจะมาชิมรสอีกทีหนึ่งค่ะ ว่า เขาเค็มได้ที่ไหมนะยายจูลี่จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปสามช้อนก่อนนะสำหรับหม้อแค่นี้ถ้าใครทำหม้อใหญ่ก็เพิ่มตามส่วนนะคะ อ่ะ ใส่ลงไปแค่นี้สามช้อนเห็นไหมใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลค่ะน้ำตาลเนี่ยเราไม่ใส่เยอะนะเราใส่ อ่ะใส่ไปหนึ่งพอโอเค อ่า ตามด้วยพริกไทยค่ะพริกไทยใครชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดแล้วแต่ชอบเลยค่ะยายจูลี่ชอบเผ็ดยายจูลี่ใส่เยอะ ชอบพริกไทยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป เห็นไหมคะกระเทียมเจียวเห็นไหมอ่ะยัดเอาไว้หน่อยนึงเอาไว้ทำอย่างอื่น แค่นี้ล่ะค่ะ คนนิดนึง เนาะคนนิดนึง ลองชิมนิดนึงค่ะว่าเขาเค็มแค่ไหน อ่ะเพราะตอนนี้ยังไม่เค็มเพราะว่าเขาน้ำเขายังไม่งวดเราก็ตั้งเขาเอาไว้นี่แหละค่ะปิดฝา จบเลยแค่นี้แหละ เนาะก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้พอเคี่ยวเข้าไปอย่างน้อยๆก็ต้องมีหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวพอได้ที่แล้วเรากลับมาดูกันนะคะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป อันนี้ปิดไฟแล้วค่ะนะคะก็ ปิดไฟแล้ว ทีนี้เราก็จะชิม นะคะอันนี้ชิม ชิมทีเนี้ยตอนนี้เราต้องชิมแล้วล่ะค่ะว่า ตัวเองน่ะชอบรสชาติแบบไหนนะคะชอบเค็มชอบหวานชอบอะไรก็เอาตามใจเลยค่ะปรุงได้ อืมของยายจูลี่อืมเผ็ดอ่าพริกไทย อันนี้เนื้อเปื่อยมากค่ะเนี่ยเปื่อยมากเนื้อนุ่มมากนะคะ อ่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยบางคนจะสงสัยว่าทำไมน้ำมันเยอะ คืออย่างนี้ค่ะ ยายจูลี่เนี่ยทำน้ำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวยายจูลี่จะทิ้งเอาไว้ให้เย็น พอเย็นแล้วเนี่ยยายจูลี่จะตักใส่คอนเทนเนอร์หรือว่ากล่องอะไรไว้เนี่ยนะคะสักสองสามเสิร์ฟแล้วก็เอาน้ำเยอะๆแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ นะคะ อ่าก็แบ่งค่ะบางส่วนก็เข้าช่องแช่แข็งบางส่วนก็เข้าตู้เย็นอะไรจะกินเร็วก็พรุ่งนี้กินอะไรเงี้ยก็กล่องไหนจะกินก่อนก็เอาไว้ข้างล่างอันไหนที่คิดว่ายังไม่กินก็เอาเข้า freezer ไว้ พรุ่งนี้เช้า ยายจูลี่ก็ เอาออกมาค่ะ ใส่หม้ออุ่น เอาข้าวเย็นใส่ลงไปก็จะกลายเป็นข้าวต้มกระดูกหมู นึกภาพออกไหมคะไม่ต้องทำอะไรเลยตื่นเช้ามาเอากล่อง กระดูกหมูตุ๋นนี่แหละค่ะ เทกลับไปใส่หม้อเปิดไฟ นะคะแล้วก็เอาข้าวเย็นหรือว่าข้าวสวยข้าวสุกนี่แหละค่ะใส่ลงไปเลยพอเดือดปุ๊บเราก็จะได้ข้าวต้มกระดูกหมูกินโดยที่ไม่ต้องมานั่งเคี่ยว ตอนเช้าให้มันเสียเวลาคือเรามีเวลาค่ะเราทำเก็บเอาไว้เลยและพอจะกินปุ๊บก็เอาออกมาอุ่นกินได้เลยพรุ่งนี้เช้าก็จะมีข้าวต้มกระดูกหมูกินค่ะวิธีง่ายๆของยายจูลี่ ไงคะวิธีเตรียมเสบียงของยายจูลี่สองวันนี้เราได้เราได้กี่เมนูละ มีกิมจิเนาะมีท้องปลาแซลมอนแดดเดียว เนาะมีกระดูกหมูตุ๋นกระดูกหมูตุ๋นเนี่ยสามารถเอามากินเป็นแกงจืดได้ นะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงเอาได้เลย แต่หลักๆเลยเนี่ยยายจูลี่ทำเอาไว้สำหรับเป็นข้าวต้มกระดูกหมูในตอนเช้า ตอนตื่นเช้ามาเนาะเราจะมานั่งเตรียม มานั่งตุ๋นกว่าจะได้กิน ใช่ปะอันนี้เราตุ๋นเอาไว้เลยค่ะทำมาไว้เลยค่ะ จะกี่เสิร์ฟก็ตาม บ้านไหนใหญ่ก็ทำเยอะๆนะคะ แล้วก็เก็บเข้า freezer ไว้ตื่นเช้ามาก็เอามาอุ่นในหม้อ บ้านไหนมีข้าวเย็นใช่ไหมคะ เอาข้าวเย็นใส่ลงไปเลยค่ะ พอเดือดปุ๊บข้าวนุ่มปุ๊บ ก็ได้ข้าวต้มกระดูกหมู กินกันทั้งครอบครัว โดยที่ไม่เสียเวลา โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้ยายจูลี่จะคิดอะไรได้อีก สวัสดีค่ะ